ก็วันนี้ก็พบกับช่องแก้มบุ๋มจอนป่วนอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูก็จะมารีวิวนะคะ ทุกคนเป็นขนมอันนี้เนาะก็คือ
จอลลี่เหรอ จอลลี่แบร์
ใช่เขาบอกว่าขนมเคี้ยวอร่อยรูปหมีน่ารักนะคะจอรี่เบย์รูปหมีอันนี้รู้สึกบุ๋มอยู่ตั้งแต่เด็กๆอ่ะเนี่ย
ซองเท่าไหร่คะ
สิบบาทนะคะทุกคนเพราะว่าเขาขยายซองขึ้นปกติตอนผมเด็กๆอ่ะผมจะกินมันห้าบาทนะคะ ทุกคนเออตอนนั้นคืออยู่บ้านมั้งแม่ซื้อให้กินนะคะอันละห้าบาทเนาะ นี่คือผมเป็นคนชอบสีตรงเนี้ย
ซื้อที่ไหนมาคะ
เซเว่นค่ะทุกคน
อาการเปิดเปิดยังไง
อืม
ระวังหกนะคะ กระจุยเลยค่ะ
เขาจะมีจุดวัดไว้ตรงนี้
อ่า
วิธีแกะแบบไหน <laughs> มันจะกินยังไงอ่ะ นี
อ่ะ
่
แกะออกมาแล้ว
เห็นไหม มันก็จะมาเป็นอย่างนี้
มีสีอะไรบ้างเอ่ย
นี่
อืม
เลย เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อน อึ๊บได้ จะได้กินไหม นี่นะคะทุกคนข้างในเขาก็จะเป็นอย่างนี้เห็นว่ามันทำให้กินง่ายขึ้นนะ
โอ้ มีหลายส
ใชี่
สีเหลือง สีเขียว สีส้ม สีที่อร่อยที่สุดคือสีโคลา
ไม่มีเลยเหรอ
มี
ไม่มี
มีสมัยแม่มีนะ ดูเป็นก้อนแตงเมออกมาเลย
ไม่มีไอ้ไอ้นี่นี่นี่อันนี้แม่บอกมันมี
เขาก็จะแบบเป็นรสรส
รสไปด้วยใช่ไหม
อ่า ใช่ สีขาวคือสปาย
อันนี้ไหม
อ่า ใช่
อืม อื
อ่า ลองลอง
ม
ลองเคี้ยวค่ะ
หอม ใช่รสไปค่ะทุกคน
อ่า สีเขียว ก็อาจจะเป็นรสน้ำเขียวป่ะ ไม่มั่นใจ
ออกมาเป็นหางว่าวเลย เอามาอร่อยนะคะทุกคนเป็นขนมตั้งแต่ผมเด็กๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะขยายตัวน้องขึ้นมาด้วยนะเนี่ยทุกคน ตัวน้องเริ่มขึ้นแล้วนะคะ
อืม
นิ่งๆเลย คือเมื่อก่อนเป็นคนที่แบบ ชอบดึง
เอาแล้วฉีกทำไมนั่น
ชอบดึงเล่นแล้วก็กินค่ะ
ให้หัวน้องคาเฉย
<laughs> ขึ้นเหนียวนุ่มๆเหนียวอร่อยนะคะทุกคน ข้างในเขาก็จะเป็นใสๆอย่างนี้เนาะ แต่ผมไม่เข้าใจค่ะว่าทำไมข้างนอกมันขุ่นๆแต่ข้างในมันใสๆเขาน่าจะโรยผงอะไรมานะคะเพื่อไม่ให้ติดมือเด็กๆเนาะ
รสอะไรสีเนี้ย
น้ำเขียวค่ะ ทำใจความยากเหลือเกิน
อ่ะ ต่อไปมีรสสีอะไรอีกคะ
เอาไม่กินไปแล้วแต่เรามาลองก็สีแดง
แดง
ไม่เห็นหน้าน้อง
อาจจะเป็นน้ำแดง
อืมนุ่มมากๆน้องหมีหน้าบี้ ชอบดึงให้มันยืดๆค่ะทุกคนจะได้กินดี อืม
เป็นไง รส
น้ำแดงอันนี้จับใจความได้เร็ว อันแบรนด์ที่มีความจืดๆนิดๆนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยนะเป็นคนแบรนด์ขนมตั้งแต่ผมเด็กๆเลยนะคะ ตั้งแต่หนูเกิดยังขนมเนี่ย เกิดแล้ว อืมมากเลยนะตัวน้องหมีนะคะ เบี้ยวได้ด้วย นี่ทุกคนแล้วน้องก็ยืดได้
อันนี้สีอะไรสีส้ม
ใช่ น่าจะเป็นรสส้มนะคะ อืมใช่ อันนี้กินออกแรงมากเลยกินเข้าไปก็ อืมตีขึ้นมาเลย สีเหลืองน้องไปยัง
เหลือรสอะไรอีกไหมคะ ยังค่ะ น่าจะเป็นสับปะรดไหม สีเหลือง
น้องก็ชอบสับปะรด
ลองดู
อืม อืมกินออกแรงนะคะ
อ่ะ ลองค่ะ
แม่บอกสมัยก่อนจะมีรสโค้กแต่สมัยนี้ไม่มี
อืม เหมือนจำได้ว่าเมื่อก่อนมี เพราะว่ามีตั้งแต่ตอนสมัยเด็ก
เอาเป็นว่าไม่ตั้งแต่มือไม่เกิดนะ
ๆ เป็นไง
อร่อยมากๆค่ะทุกคนรสนี้ก็ถือว่าอร่อยนะขนาดผมเป็นคนไม่ชอบกินสับปะรดเท่าไหร่
หวานมากไหม
หวานกำลังดี เหมือนผสมกับสไปซ์
เหลือสีอะไรอีกไหม หรือว่าครบแล้วคะ
ส้มน้องไปยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ น่าจะครบแล้วค่ะ
น่าจะครบแล้วเนาะ
อ่ะ
ในซองเราก็จะมีทั้งหมดหนึ่งสองสาม สี่ห้าห้าสีถูกปะ ใช่ไหมจ๊ะ อืมห้าสีนะคะทุกคนในซองเขาก็จะมีห้าสีมีหลายชิ้นมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วข้างหลังเนี่ยเขาก็จะมีเยอะ ค่ะทุกคนก็เป็นเยลลี่แบร์ที่น่ากินมากๆเลยนะทุกคนก็อย่าลืมไปหาซื้อกันกินดูนะคะทุกคนอร่อยมากๆแล้วก็มันอยู่ตั้งแต่บุ๋มก่อนเกิดอะทุกคน
อ่ะพิกัดอยู่ที่ไหนคะ
เนี่ย นี่พี่ไก่อยู่ที่เซเว่นค่ะ
ราคาค่ะ อีกรอบ
ราคาสิบบาทเท่านั้นนะคะทุกคนปกติตอนแรกมันสิบห้าบาทนะคะทุกคนซองมันก็จะเป็นสี ส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนะตอนแรกแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นสีเงินเงินแล้วนะคะนี่น่ากินมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย